ต่อไปเป็นวิธีการดูแลรักษาฆ้องครับ สิ่งแรกที่ต้องควรระวังเลยคือ ลูกฆ้องมีส่วนผสมของขี้ผึ้งนะครับ ไม่ควรจะนำไปให้โดนแดดนานๆโดยเฉพาะเวลาของการขนย้ายนะครับถ้ามีกระเป๋านวมก็ใส่กระเป๋านวมนะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราต้องใส่ไปบนกระบะรถนะครับควรจะหาอะไรบังแดดไว้ให้ดีครับ โดยเฉพาะ การวางฆ้องแนวตั้ง อาจจะมีความเสี่ยงที่จะทำให้ขี้ผึ้งที่อยู่ในลูกฆ้องมีโอกาสหลุดได้สูงครับ ส่วนในเรื่องของการยกนะครับลูกมะหวด ไม่ควรจะเป็นที่สำหรับจับยกนะครับเพราะว่ามันมันบางมากนะครับ เวลาจะยก ให้ช่วยกันจับบริเวณไหวใหญ่นะครับ ทั้งสี่เส้นด้านในและนอกจับได้หมดครับ การตั้งวางนะครับ ถ้าเกิดสมมติเราวางแนวตั้งนะครับ โดยที่เอาฝั่งนี้สัมผัสกับพื้นนะครับ หน้าลูกมะหวดฝั่งนี้ก็จะสึกหมดเลยนะครับ ลูกฆ้องของเราเนี่ยวงฆ้องของเราเนี่ยก็จะขาดความสวยงามไปด้วยนะครับตรงนี้ก็เป็นข้อควรระวังด้วยนะครับ ส่วนของการเก็บรักษาเนี่ยที่ต้องระวังนะครับ คือเชือกหนังผูกฆ้องเนี่ย มันเป็น มันเป็นอะไรที่หนูชอบนะครับหนูเขาจะมากัด เราก็ต้องระวังหนูด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมติว่ามันระวังไม่ได้จริงๆนะครับควรจะหาเป็นตู้เก็บนะครับคือเชือกหนังเนี่ย มันโดนความชื้นมากๆเวลาเราตากฝนหรือโดนฝนเนี่ย มันจะมีความยืดความย้วยอะไรของมันไปตามเรื่องตามราวก็ขอให้หลีกเลี่ยงอากาศที่ชื้นมากๆหรือว่าเวลาฝนตกพยายาม ยกหลีกฝนให้ดีๆนะครับในเรื่องของการใช้นะครับ เราก็ควรระวังโดยเฉพาะแผ่นที่อยู่ข้างๆปุ่มนี้นะครับ นี่คือปุ่มนะครับนี่คือแผ่นนะครับนี่คือฉัตรนะครับ แผ่นข้างปุ่มเนี่ยมีความบางและเป็นที่ตั้งเสียงด้วยนะครับเวลาเขาต้องการให้เสียงมัน มีความค่อนข้างต่ำนะครับเขาจะกลึงด้านในให้บางลง แล้วก็เป็นจุดที่ล่อแหลมที่สุดเวลาเราตีถ้าเกิดเราตีพลาดนะฮะไม้ตีเราไปตีพลาด ส่วนตรงนี้มีความแม่นยำนะครับตีแรงนะครับ ตรงนี้แตกชำรุดปุ๊บเนี่ยเสียงฆ้องก็จะ ขาดหายไปเลยนะครับขอจบการ ดูแลรักษาฆ้องไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับการซ่อมแซมและการบำรุงรักษาเครื่องดนตรีไทยที่ได้แนะนำไป หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านและสามารถนำไปแก้ไขปัญหาเบื้องต้นได้ด้วยตนเองนะครับ